สวัสดีครับ พบกับเซลล์ต้นอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็จะมีรถบรรทุกสวยๆมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ฮีโน่ชัยราชการสาขาราชบุรีนะครับผม สเปคคันนี้คร่าวๆก็จะเป็น ฮีโน่รุ่น FC9J Dominator 500 นะครับ ช่วงยาว 6.6 เมตรนะครับผม เครื่อง 210 แรงม้านะครับ เป็นสีบรอนซ์นะครับผม แล้วก็ใส่ เกล็ดรุ้งด้วย แล้วก็แต่งรอบคันนะครับผม เป็นกระบะ พื้นสแตนเลสคอกอลูมิเนียมนะครับผม แบบกลม เดี๋ยวพาชมรอบคันเลยครับผม เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นหมวกลู่ลมนะครับผม แล้วก็ติดด้วยไฟสีดวงสีเขียวนะครับ กระจังหน้า ชุบโครเมียมนะครับผม แล้วก็ตัวโลโก้จะเป็นพื้นสีแดง เงาๆ การ์ดปัดน้ำฝนนะครับ เป็นสแตนเลส แล้วก็ ใต้กระจกก็จะเป็นชุบโครเมียมนะครับ มือจับใต้กระจกเป็นชุบโครเมียม กระจกด้านขวา1บานนะครับผม ชุบโครเมียมนะครับ ครอบโครเมียม เสาอากาศนะครับ ก็ กันสาดน้ำฝนนะครับ รมดำ แก้มข้างนะครับผม ชุบโครเมียมนะครับ กันชนยื่นครับผม แล้วก็ย้ำหมุด แล้วก็ใส่การ์ดไฟหน้าด้วยครับผม เป็นแบบ4เส้นแบบเฉียงๆนะครับ ส่วนใต้กันชนก็จะเป็น แป๊บกลม2เส้นนะครับ เดินยาวเลย บันได2ขั้นนะครับ เสริม บันไดด้านข้างจะใส่ครอบโครเมียมนะครับผม ตรง ทางขึ้น มือจับประตูก็เป็นครอบโครเมียมนะครับ เงาๆเลย ล้อเป็นชุบโครเมียมนะครับผม แล้วก็ใส่ครอบน็อตเป็นตัวใหญ่ แล้วก็ใส่ครอบดุมเป็นดาวนะครับผม รูปดาว ยางก็จะเป็นมิชลิน X Multi นะครับผม 9.5 R17.5 นะครับ เป็นยางเรเดียน บังโคลนก็จะเป็น ครอบเลี่ยมด้วยโครเมียมนะครับแล้วก็เป็นย้ำหมุดด้วย แล้วก็บันไดข้างก็จะเป็นสแตนเลสนะครับผม ครอบกรองอากาศก็เป็น โครเมียมนะครับ ที่เก็บผ้าใบก็จะเป็นแบบสแตนเลสแบบกลมนะครับผมเงาเงา ส่วนกระบะก็จะเป็นพื้นสแตนเลสนะครับผม คอกอลูมิเนียมแล้วก็แป๊บกลมนะครับ เงาๆเลย ตกแต่งด้วยสแตนเลสตอกลายทั้งคันนะครับคันนี้ มีโล่แล้วก็มีจรวด โล่ด้านหน้าเป็นกลมแล้วด้านหลังก็จะเป็นเหมือน เป็นโล่แล้วก็มีด้านท้ายนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวข้างกระบะก็3จุดนะครับเป็นแบบสี่เหลี่ยม แดงส้มนะครับ ส่วนหม้อลมก็จะเป็นหม้อลม จากช่างเล็กบางแพนะครับติดตั้งเพิ่มเติมมาเป็น4ลูกเลยครับผม ที่กัน รถจักรยานยนต์ก็จะเป็นแบบ แป๊บกลมนะครับ ส่วนตัวท่อน่าจะเป็นของงานของช่างติ๊กนะครับผม ท่อเดิน ออกด้านข้างนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นบังโคลนแบบสแตนเลสนะครับผม นี่ยางด้านหลังนะครับ ส่วนด้านท้ายก็จะเป็น ตกแต่งด้วยสแตนเลสตอกลายนะครับ ไฟท้าย LED แบบกลมแล้วก็ เม็ดทับทิมเต็มด้านล่างนะครับเต็มแผงล่างเลย ก็ไฟท้ายไฟถอย เป็นผลงานของอู่ธนสินบ้านโป่งนะครับ TCP นะครับคันนี้ แล้วก็ยางอะไหล่อยู่ด้านหลังนะครับ ทีนี้มาดูด้านซ้ายกันบ้าง ส่วนด้านซ้ายก็จะมีเป็นเจาะ ประตูใส่บานพับได้นะครับผม ด้านซ้ายของตัวรถช่วงตรงกลางรถนะครับ จะมีเจาะประตู ตัวนี้ด้วย สามารถเปิดประตูได้ครับ ด้านข้าง ฝั่งซ้ายมือ ชุดกล่องเก็บเครื่องมือนะครับ ก็ถังน้ำมันก็จะเป็น200 ลิตร ทำสีด้วยนะครับผม ทำเป็นสีแดงนะครับ อันนี้จะเป็นไฮไลท์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ด้านซ้ายตัวรถก็หมวกก็จะเลี่ยมด้วยสแตนเลสนะครับผม หมวกลูกลม บันไดข้าง มือจับประตู FC9J Euro 3 นะครับ ตรงครอบ ด้านซ้ายก็จะเป็นครอบสแตนเลส ครอบโครเมียมนะครับผม แล้วก็จะมีลายซากุระด้วย บันได2ขั้น นะครับ กระจกฝั่งด้านซ้ายฝั่งผู้โดยสารนะครับ จะมีทั้งหมด 5 บานนะครับ ใส่เสริมมาอีก2บาน เป็นครอบโครเมียมเหมือนกัน บันได2ขั้นนะครับ ชุบ แต่ผมจะให้ดูที่สีครับ เวลาโดนแดดสะท้อนเป็นเกล็ดรุ้งนะครับผม แต่เวลาอยู่ด้านในก็จะเป็นสีออกเทาๆนะครับ จะไม่มีสะท้อนแสง อันนี้เขาใส่เกล็ด เวลาโดนแดดจะเป็นเกล็ดรุ้งๆเงาๆ เป็นรุ้งเลยครับผม เดี๋ยวชมด้านในตัวรถนะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งผู้โดยสารนะครับผม ด้านซ้าย ภายในก็จะเป็น สี two-tone นะครับผมเป็นสี น้ำตาลเข้มตัดกับสีดำ แล้วก็จะมีเป็นเหมือนลาย Kevlar ครับ ช่องแอร์ขนาดใหญ่2ช่องนะครับฝั่งซ้ายมือ ก็ที่เก็บ เอกสารอยู่ด้านบนนะครับ ที่บังแดดอยู่ตรงนี้ กระจกมองหลัง ที่จุดบุหรี่นะครับแล้วก็มีช่องใส่ของ2ช่อง อันนี้จะเป็นที่ใส่เครื่องดื่มนะครับ วางได้สองแก้ว อันนี้เป็นเหมือนที่เกี่ยวเอาไว้เกี่ยวของได้นะครับ ที่วางเอกสารอะไรตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้วางขวดน้ำได้ เดี๋ยวไปด้านฝาอันนี้นึงนะครับ ฝั่งคนขับ ฝั่งประตูนี้ก็จะเป็น วางเอกสารแล้วก็วางขวดน้ำได้นะครับ อันนี้เป็นเบาะกลางเบาะเสริมนะครับผมฝั่งผู้โดยสารนะครับ อันนี้เป็นฝั่งคนขับนะครับผม ด้านล่างก็จะมีเป็นเหมือนไฟ ส่องพื้นด้วยนะครับ เป็นแบบสี warm light ครับผม โอ้ยสักครู่นะครับ อันนี้เป็นฝั่ง คนขับครับผม ก็จะมีหน้าปัดตรงนี้ แสดง กิโลเมตรวัดรอบแล้วก็ บอก รายละเอียดต่างๆนะครับในการ ทำงานของตัวรถนะครับ อันนี้ก็จะสามารถวางของได้นะครับตรงคอนโซลตรงกลางตรงนี้ ก็จะมีวิทยุ ไฟฉุกเฉินนะครับแล้วก็แอร์ ที่เก็บบัตรนะครับผม แล้วก็จะมีเครื่องรูดบัตรมาเลยตัวนี้ มีปุ่ม Idle Up นะครับสำหรับ ขึ้นทางลาดชันนะครับผมตัวนี้ ช่องแอร์2ช่องนะครับ เป็นแบบวงกลม พวงมาลัยเป็นแบบ4ก้านนะครับ จับกระชับมือดีนะครับผมตัวนี้ คลัตช์อยู่ด้านซ้ายนะครับแล้วก็เบรก แล้วก็คันเร่งนะครับ เกียร์จะเป็น6 สปีดนะครับผม แล้วก็รวมเกียร์ถอยก็จะเป็น7นะครับ เบรกมือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนไฟ ห้องโดยสารนะครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นปรับ ไฟหน้านะครับ ก็จะมีบอก สถานะต่างๆนะครับอยู่ด้านบน ก็ช่องเก็บของ ก็เป็นบังแดดนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนประตูด้านขวาก็จะเป็นเคปล่า ที่ใส่ ขวดน้ำนะครับ แล้วก็ใส่เอกสารได้นะครับตัวนี้ โอเค ส่วนคันนี้จะเป็นเบาะลมนะครับ ตัว210สักครู่นะครับ สามารถปรับเอนได้นะครับข้างหลัง เบาะก็จะเป็นแบบเบาะลม ปรับตามน้ำหนักสรีระของผู้ขับขี่นะครับ เฉพาะรุ่น210แรงม้าเท่านั้นนะครับถึงจะได้ ออปชันนี้ โอเคเดี๋ยวไปที่หน้ารถกันเลยนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผม รถบรรทุกฮีโน่นะครับ ทุกรุ่นสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 0889141083 นะครับ เซลล์ต้นยินดีให้คำปรึกษานะครับผม สนใจรุ่นไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมสามารถกดดูที่รายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ ผิดพลาดประการใดคลิปนี้ก็ผมก็ขออภัยไปด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีรถบรรทุกฮีโน่สวยๆเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูนะครับ จะรีบลงคลิปให้ดูนะครับ ก็สำหรับ วันนี้ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ คลิปหน้าครั้งหน้านะครับผมแต่ถ้ามีอะไรอัปเดตจะรีบมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ